นี่ครับ สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็วันนี้ก็มากับทีมงาน
ถามเลย
พี่หนุ่มเข้ามาใกล้ๆ
แล้วนี่ โอเคครับ
โอเค ก็นี่ครับ วันนี้ก็เป็น อีกวันหนึ่งที่ทางสมาคมแล้วก็ สำนักข่าวสืบสวนอาชญากรรมโดยพี่หนุ่มอัจฉริยานะครับ เคสนี้เกิดขึ้นเมื่อ กี่เดือน
21 กันยา
21 กันยาค่ะ
21 กันยา
เวลา 13 นาฬิกาเศษ
ก็ พี่ อะไรนะ
จอย
พี่จอยได้ยื่นเรื่องไปที่เพจอย่าหาทำซึ่งก็เป็นเพจหนึ่งที่ทางนักรบด่านเถื่อนแล้วก็สมาคมนักรบด่านเถื่อนเรา ดูแลอยู่นะครับ ก็เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็จะมี ใครได้ติดตามในเพจก็จะเห็นว่า มีชายนอกเครื่องแบบนะครับแล้วก็เป็นรถกระบะของสภ.หนองแขม
อือฮึ ใช่
ไอ้สน.หนองแขมเนาะ
เป็นรถกระบะ
เป็นลูก
ส่วนตัว
ส่วนตัวส่วนตัว
ส่วนตัว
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 ซึ่ง
ชายสามคน
รถคันนั้นก็จอดอยู่ที่โรงพักนี่จอดอยู่ข้างหลังนี่นะครับเรามาแล้วก็เจออยู่จอดที่ข้างหลังนี่แหละ
อืม
ถ้าใครติดตามรถคันนั้นเนี่ยจะถูกหวย51อยู่เพราะรถคันนี้
โอ้โห
เออไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับ
เออ
ไม่ต้องกลับเอา
ก็เป็นเคสที่มีชายไปวันนั้นเขาบุกไปถึงหน้าบ้านเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็เขาเรียกแฟนพี่มาตรวจปัสสาวะ
ใช่ค่ะใช่
โดยปกติแล้วเนี่ยการตรวจปัสสาวะเนี่ยนะครับมันจะต้องมีเหตุอันควรเชื่อหรือจะต้องมี
อ่า
เรียกว่าอะไรอ่ะการที่ จะตรวจปัสสาวะใครสักคนเนี่ย
อืม
มันจะต้องมี องค์ประกอบครบนะครับมีบัตรปปส.
อืม อืม
มีเอกสารมีอุปกรณ์ต่างๆในการตรวจ แล้วก็การที่จะบุกไปตรวจถึงบ้านได้เนี่ยมันต้องมีหมายนะครับ
อือฮึ
ไม่ใช่อยู่ๆดีๆจะไปเรียกเขามาตรวจฉี่ได้เลยไม่ได้นะครับแต่ประเด็นที่เกิดขึ้นกับพี่แกเนี่ย วันที่เกิดเหตุเนี่ยเขาไปจอดรถหน้าบ้านแล้วเขาเดินเข้าไปในบ้านพี่เลยไหม
เขาเดินไปหน้าบ้านยืนอยู่หน้าบ้าน
แต่เขาไม่ได้เข้าไปในบ้าน
ไม่ได้เข้า
ไม่ได้เข้า
ที่แรกก็ทำท่าแต่ว่าไม่ให้เข้า อืมไม่ให้เขาเข้า
อันนี้ก็เป็น น่าจะเป็นไหวพริบของเขาอีกอันนึงนั่นแหละถ้าเกิดเขาบุกเข้าไปเลยเนี่ยเขาอาจจะโดนอีกข้อหาหนึ่งนะครับก็คือข้อหาบุกรุก
ใช่ อ่า
แต่นี่เขาอาจจะมีไหวพริบก็คือยืนรออยู่หน้าบ้านแล้วก็เรียกให้เจ้าบ้านเดินออกมาก็คือแฟนพี่
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
พอแฟนพี่เดินมาเนี่ยเขาพูดอะไรกับแฟนพี่บ้างตอนนั้นยังไม่ได้ถ่ายคลิปใช่ไหม
ยังไม่ได้ถ่ายค่ะตอนนั้น
เพราะว่าถ่ายตอนพี่ถ่ายคลิปนี่คือแฟนพี่โดนตรวจไปแล้ว
ใช่ค่ะ กำลังจะกำลังโดนตรวจแล้วใช่ใช่ใช่
ตอนที่เขาเรียกแฟนพี่ออกมานี่เขาพูดอะไรบ้าง
เขาก็บอกว่ามีคนร้องเรียนไปว่าเสพยา
แต่ที่แรกก็ถามชื่อก่อนใช่ไหมถามหาชื่อแล้วแฟนก่อนใช่ไหม
อ๋ออ๋อ เออทำชื่อก่อนทำชื่อก่อน
เออชายสามคน
อ่าอ่า
แต่มาก็ถามชื่อว่าแฟนชื่ออันนี้นี่นี่
อือฮึเขาถามว่าแฟนชื่ออะไรแต่บัดทีนี้ก็เลยตอบว่าชื่อพี่ชาญค่ะเขาบอกว่า
เออ แฟนชื่ออะไร อืม
อ่านั่นแหละมีคนร้องเรียนไป ว่าเสพยา เรียกออกมาหน่อยจะตรวจฉี่ ก็เลยไปเดินเขาไปเรียกแฟนแฟนก็เลยเดินออกมา
แฟนตอนนั้นกำลังอาบน้ำอยู่
กำลังอาบน้ำอยู่ใช่ใช่
ห้องน้ำอยู่เล่าให้มันหมดอ่ะ
เอาหมดน้องหมดกำลังอาบน้ำอยู่ไปเรียกเขาก็อาบเสร็จพอดีตอนเดินไปเรียกเขาก็อาบเสร็จพอดีเขาก็เดินออกมาเดินมาแฟนก็เลยบอกว่ามีอะไรเขาบอกว่า
เล่าไป
มีคนร้องเรียนว่าเราเสพยาไปว่าแฟนเสพยา จะมาตรวจฉี่ ประมาณนี้
แต่เขาไม่ได้บอกว่าคนร้องเรียนคือใคร
เขาบอกไม่ได้
อ๋อบอกไม่ได้
บอกไม่ได้
จริงๆแล้ว
อืม
ผมจะพูดอีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าเกิดการตรวจฉี่ในบ้านเนี่ย การที่จะใช้บัตรปปสเนี่ยมันจะต้องเป็นเหตุจำเป็นฉุกเฉิน ถึงจะใช้บัตรปปสในการตรวจฉี่ได้ไอการที่บอกว่ามีคนแจ้งว่าเขาเสพเนี่ย จะต้องไปขอหมาย
อืม
นะครับจะต้องไปขอหมายแล้วเอาหมายนั้นไปว่าเพราะว่ามันไม่ใช่เหตุจำเป็นฉุกเฉินเร่งด่วนที่จะรีบไปตรวจค้นเขาทันทีนะครับ
อืม ใช่
ไอ้กรณีเนี้ยอย่างที่เลขาธิการปปสเคยแจ้งมาแล้วว่าการที่จะเข้าตรวจฉี่ประชาชนเนี่ยนะครับ บัตรปปสเนี่ยมันไม่ใช่บัตรเทวดา มันเป็นบัตรที่เอาไว้กรณีที่จำเป็นฉุกเฉินหรือห่างไกลศาลห่างไกลโรงพัก
อืม
ก็คือเห็นว่าคนนี้เสพเห็นเหตุซึ่งหน้าเลยว่าคนนี้เสพคนนี้มียาเสพติดวิ่งเข้าบ้านนี้นั่นแหละใช้บัตรปปสในการเข้าตรวจค้นได้
อืม
แต่กรณีนี้ถ้าตำรวจแจ้งว่ามีคนแจ้ง
มีคนร้องเรียนมีคนร้องเรียนมา
มีคนร้องเรียนเพราะฉะนั้นตำรวจนอกเครื่องแบบชุดนี้ จะต้องไปขอหมายศาลหมายตรวจค้นถึงจะเข้าบ้านได้
อืม ใช่ ใช่
เนี่ยนี่คือกรณีที่ เลขาธิการปปสยืนยันแล้วว่าบัตรปปสมันไม่ใช่บัตรเทวดา
อืมถูกต้อง
นะครับ มันจะต้องเป็นเหตุฉุกเฉินเร่งด่วน
อืม
จำเป็นเท่านั้นถึงจะใช้บัตรปปสเข้าบ้านคนตรวจค้นยาเสพติดได้ แล้วกรณีที่เขาตรวจค้นเนี่ยเขาไม่ได้จะแสดงบัตรใช่ไหมได้แสดงไหม
เขาไม่แสดงไม่แสดงคือเขาเขามีห้อยคอแต่ว่าเขาไม่ให้จับดูไม่ให้จับอ่านเราก็ไม่รู้ว่าเป็นบัตรอะไรเขามีแต่
อ๋อ
ออกสีขาวๆใช่ไหม
แค่ มันออกขาวๆแล้วก็คา
ขาวๆ
บน้ำเงินน่ะเหมือนที่หนูบอกอะ
คาดน้ำเงินอ่า
แล้วหนูก็เลยบอกว่าหนูขอจับอ่านดูได้ไหมเขาบอกไม่ได้แล้วหนูก็เลยขอต่อว่าหนูขอดูเอกสารได้ไหมเขาก็บอกว่า
อืม
ดูไม่ได้เพราะว่าเป็นเอกสารลับทางราชการเขาพูดอย่างนี้เลยแต่เขาถือใบแล้วในมือเขาเราก็ไม่รู้ถูกป่ะเราเพราะเขาไม่ให้เราอ่านถูกไหม
อ่า
อันนั้นคนอ้วนใช่ไหม
คนอ้วน
คนอ้วนๆนะ
คนอ้วนเลยใช่คนนั้นแหละที่ไปถามหาแฟนครั้งแรกคนอ้วนนั่นแหละ
คนอ้วน คนอ้วน
ทีนี้
อ่า
ผมมาอธิบายต่อจากที่พี่จอยเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่จอยพูดเนี่ย
อืม
กรณีที่คุณมีบัตรปปสนะครับระเบียบในการใช้บัตรปปสเข้าตรวจค้นคุณต้องแสดงบัตร
ถูก
คุณต้องแสดงชื่อแสดงยศแสดงตำแหน่ง
อืม เออใช
และเอกสารที่คุณนำไปมันไม่ใช่เอกสารลับถ้ามันเป็นเอกสารในการตรวจค้นคุณต้องอ่านให้เจ้าบ้านฟัง
่ อืม เออถูกต้อง
ว่ามันเป็นเอกสารอะไร
อืม
ใช่
ในการที่คุณมาตรวจค้นมันจะต้องมีเหตุว่าคุณมาตรวจค้นเพราะเหตุนั้นเหตุนี้
อืม
คนตรวจค้นชื่อนั้นชื่อนี้ยศนั้นยศนี้มีกี่คนมีกี่นาย
อืม
นี่คือเอกสารที่คุณจะต้องยื่นให้กับเจ้าบ้านเขา
อืมใช่
แต่กรณีที่ตำรวจชุดนี้เข้าไปไม่ให้ดูบัตรไม่ให้ดูเอกสารอ้างว่าเป็นเอกสารลับซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ การที่คุณเป็นเจ้าหน้าที่แล้วคุณจะไปพูดแบบนั้นกับประชาชนทั่วไปเนี่ยถามว่าคุณพูดได้ไหมคุณพูดได้
อืม
แต่สมัยนี้ประชาชนไม่ได้กินหญ้านะครับสมัยนี้ประชาชนกินข้าวหอมมะลิ
อืม ใช่ใช่ใช่ถูกถูก
ไม่ได้กินหญ้าเหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนี่คุณ
อ่าตบมือให้ตบมือให้ตบมือให้พูดถูก
เมื่อก่อนนี่คุณพูดอะไรนี่ประชาชนเชื่อหมดเชื่อทุกอย่าง
ใช่ สมัยก่อนเขาเรียนไม่ถึงเอาพูดง่ายๆโซเชียลแล้วเขาก็ไม่ได้ดูไงแต่ทุกวันนี้หลอกคนยาก
ใช่
โอ้ยากแล้ว
นอกจากว่าคนที่แบบว่ามัน
คือเขาไม่สนใจเรื่องนี้จริงๆ
เอายังไงอ่ะเออไม่รู้จะพูดยังไงเนาะจะพูดว่าโง่ก็ไม่ใช่เนาะเออเออเออ
ครับ ไม่ใช่คือเขาไม่ใฝ่รู้ในเรื่องแบบนี้ตราบใดที่ยังไม่เกิดขึ้นกับตัวเอง
อืมใช่ใช่ คือเขาก็ตกใจไงไอ้คนที่เขาตกใจแล้วเขาก็ทำอะไรไม่ถูกถูกไหมเขาก็ต้องยอมถูกไหม
ครับ ใช่ ถูกต้องนั่นแหละก็คือการที่เป็นประชาชนหาเช้ากินค่ำเนี่ย
อ่า
เราจะมานั่งศึกษากฎหมายทุกข้อมันก็เป็นไปไม่ได้แต่เราต้องรู้ว่าสิทธิ
ใช่ เออถูก
อำนาจหน้าที่เบื้องต้นที่เขาจะกระทำกับเรามันมีอะไรบ้าง ถ้าเรารู้สิ่งนี้ไอ้พวกที่ทำมาหากินนอกเหนือกฎหมายนอกเหนืออำนาจมันจะไม่สามารถทำได้เลย ก็ส่วนหนึ่งนะครับก็ต้องขอบคุณพี่จอย
ค่ะ
ที่ พี่จอยยอมเสียสละแล้วก็ กล้าหาญมาก
อืมยินดีเลยค่ะยินดี
เป็น
ยอดสุด
เลย
ผู้หญิงนะเป็นผู้หญิงนะ
ยอด ยอด
แต่พี่แกไลฟ์สด แล้วก็
อืม
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปได้อ่ะสามารถถ่ายคลิปอ่ะ
ทำ แล้วแกสามารถ
โอ้โห
พูดตอบโต้กับ ชายที่
สามคน
ชายสามคนนะผมไม่ได้พูดว่าเขาเป็นตำรวจหรือเปล่านะ
ไอ้สาม
อืม
ชายสามคนนั้นได้แบบ ไม่ได้คิดว่าเขาเป็นเทวดาเขาก็เหมือนคนเราก็พูดกับคนแต่การที่เขามา
อืม อืม
ละเมิดสิทธิ์แฟนของแกเนี่ย
อืม
ซึ่ง เอาจริงๆอ่ะจริงๆแล้วแฟนแกจะต้อง
ปกป้องตัวเองอ่ะอ่าแต่เขารู้ไม่ทันเอาพูดตรงๆนะ
อัน
อ่า
นี้พี่จอยพูด
จะไปบอกว่าเขาโง่ก็ไม่เชิงอ่ะแต่เอาเขาไม่ทันคนอ่ะ
ไม่ใช่ ครับ
เขาไม่กล้าพูดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ
ก็ อันนี้ก็ต้อง
อืมไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไงอ่ะมันเปรียบเทียบไม่ถูก
ครับก็ชื่นชมในความกล้าของพี่จอยละกันนะครับแล้วก็อยาก
อืม ขอบคุณค่ะ
ให้ FC หรือว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย ลองเอาตัวอย่างแล้วก็ ลองเอาแบบอย่างของพี่จอยเนี่ย
อืม
ไป ใช้กับชีวิตประจำวันเพราะเราไม่รู้หรอกว่าอนาคต
กลัว พี่ไม่กลัวพี่เนี่ยเออ
เนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเราจะเจออะไรบ้างเราจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหนเราไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้น
พี่มานั่งกับแม่มา นั่งนู่นนั่งนู่นก็ได้ลูกนั่งนู่นก็ได้ถ้าไม่อยากเข้ากล้องอ่ะ
เราจะต้อง รักษาสิทธิ์ของตัวเองแล้วก็
ใช่ เราก็เป็นคนนะ
ปกป้องครอบครัวปกป้องคนในครอบครัวเรา
ใช่
เพราะทุกวันนี้เราอย่าไปเชื่ออะไรมาก
อืม
การที่ มีบุคคลอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับ
อืม
เขาจะไปละเมิดสิทธิ์เราเนี่ย
อยู่หน้าบ้าน
กฎหมายเขาไม่ได้ให้อำนาจ
ใช่
นะครับแต่ที่ทุกคน โดนกระทำเนี่ยเพราะว่าหนึ่งละเกิดความกลัว
อืม
สอง ไม่รู้กฎหมาย
อืมถูกต้องเลย
สิ่งเหล่านี้มันทำให้ประชาชนถูกกดขี่ข่มเหง
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
อันนี้เคสเนี้ยก็คือทางพี่จอยแล้วก็ทางแฟน พี่จอยเนี่ยนะครับอันนี้เป็นผู้เสียหาย
ครับ ครับ อันนี้แฟนพี่จอย
พี่แฟนพี่จอยคนนี้ครับคือวันนั้นแกโดนเรียกตรวจปัสสาวะคนนี้เลย แล้วก็ที่ผมฟังที่พี่จอยพูดเนี่ย ว่าพี่แกเนี่ย บุหรี่ไม่ดูดเหล้าไม่ดื่ม
ใช่ใช่
แต่มีคนแจ้งไปว่าพี่แกเสพยา
อืม
นะครับก็เอาเป็นว่าเคสเนี้ยนะครับเคสนี้ขออนุญาตนะครับ เคสเนี้ยทางพี่จอยแล้วก็ผู้เสียหายก็คือแฟนพี่แกเนี่ย มีความประสงค์ที่จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ใช่
กับชาย3คนที่ไปละเมิดสิทธิ์พี่แฟนพี่จอยแกนะครับ
ใช่ค่ะ
เราไม่สนับสนุนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ไปละเมิดสิทธิประชาชน
ใช่
แล้วก็อยากให้พี่จอยนี่เป็นตัวอย่างของประชาชนที่ปกป้องสิทธิ์ตัวเองนะครับอย่าไปยอมอะไรที่มันไม่ถูกต้อง
ใช่
เราไม่ใช่ขี้ข้า
ถูกต้อง
นะครับตำรวจเป็นผู้รับใช้ประชาชนนะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นการที่เป็นเจ้าหน้าที่แล้วจะไปข่มเหงประชาชนไปละเมิดสิทธิประชาชนมันทำไม่ได้ก็มาดูกันว่าเคสของพี่จอย
อืม
มันจะไปจบที่ตรงไหนแต่กระบวนการเนี่ยเราแจ้งความดำเนินคดีกับ
อืม
เรียกว่าเจ้าหน้าที่แล้วกันนะครับ
อืม
มันจะต้องเข้าสู่กระบวนการปปช.
ต้องส่งไปปปช.
มันจะไม่กระบวนการของประชาชนทั่วไปนะครับก็ต้องรอดูว่าทางปปช.เขาจะมี ความเห็นว่าอย่างไรอันนี้เป็นกระบวนการเริ่มต้นในการแจ้งความ วันนี้ที่พี่มานี่คือมาให้ปากคำ
ใช่ค่ะให้
เพิ่มเติม
ปากคำเพิ่มเติม
ให้ปากคำเติม
แล้วก็สอบพยาน
สอบพยานลูกสาว
ลูกสาว ด้วย
ไม่ขอออกแล้วกันนะพอดีพี่จอยมีลูกสาวมาด้วยคนนึงเป็นพยานบุคคลซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุแล้วก็เป็นน้องที่ยืนดูวันที่พ่อโดนตรวจฉี่แล้วก็พี่จอยเป็นคนไลฟ์สดนะครับ
ไม่ออก ลูกสาวด้วย ครับ อันนี้น้องเขาต้อง สอบทางสหวิชาชีพแล้วอัยการ
สหวิชาชีพน้องอายุเท่าไหร่อ่ะ
12
12
อ๋อ12ต้องมีสหวิชาชีพแต่วันนี้ไม่มี
ครับลงไปแล้ว ไม่มีไม่ยังตอนนี้แค่มาให้การเบื้องต้นเฉยๆเดี๋ยวครับ
ให้การเบื้องต้นเฉยๆแต่การที่จะสอบเยาวชนนะครับจะต้องมีสหวิชาชีพร่วมด้วยแต่วันนี้ก็คือน้องเขามาให้การประกอบกับพี่แกที่แกมาให้การวันนี้ก็
ครับ ประกอบคำให้การ
ยังมีกระบวนการต่อไปแล้วกันเดี๋ยวก็เราก็จะตามเคสนี้ต่อนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณ
แล้วหลักๆนะทีนี้ประมาณ6ข้อหา7ข้อหาเนี่ยช้อย157นะช้อยมาอีกนะต้องช้อยออกมาอีกนะ ประมาณ10อ่ะแล้วกันอ่ะ
ก็
ช้อยมาอีกประมาณ10
157นี่มันจะรวม
มันจะช้อยมาอีกนะ157ยิง
มันจะมี
เข้ามาตราไหนบ้างข้อหาไหนบ้างเนี่ยมีหมดเลย
ครับ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็น ข้อกล่าวหาที่ทาง
อ่า
สมาชิกได้เรียบเรียงนะครับว่าการประพฤติของเจ้าหน้าที่ ในเคสนี้มีอะไรบ้าง ก็ไปแก้ต่างเอานะถ้าท่านบริสุทธิ์ใจจริงถ้าท่านคิดว่าท่านมีอำนาจจริงก็ไปแก้ต่างเอาที่ศาลแล้วกันนะครับ
อืม
ก็ยังไงก็ขอให้เก่งเหมือนตอนที่ไปบุกบ้านพี่แกแล้วกันนะ อยู่หน้าศาลกับอยู่หน้าบ้านพี่แกดูว่าอันไหนจะเก่งกว่ากันนะครับ
เรื่อง
ก็ที่พวกเราสู้มาเนี่ยเราไม่ได้บอกว่า อะไรนะ เราไม่ได้บอกว่าเราเก่งแต่เราเอาความจริงสู้นะครับ
อืม อืมใช่ค่ะถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ศาลเท่านั้นจะเป็นคนตัดสินว่า
ใช่ค่ะ
สิ่งที่พี่แกโดนกระทำแล้วก็สิ่งที่ตำรวจกระทำอันไหนถูกอันไหนผิดนะครับเพราะฉะนั้นฝาก
ใช่ค่ะ
พี่น้องทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามให้กับพี่จอยแล้วก็
ครับ พี่จอยแล้วก็คุณ
ค่ะ
พี่
ชาญ
ค่ะขอบคุณมาก
อะไรนะพี่ชาญ
พี่ชาญครับ
ค่ะ
พี่ชาญแล้วก็พี่จอย
พี่จอย
ขอบคุณที่
ครับ
ค่ะขอบคุณทุกๆคนนะคะขอบคุณ
ร่วมสู้นะครับขอบคุณที่ร่วมสู้
FC ของพี่แจ็คนะคะ
น่าโอ้
ของหน่วยงานป๋าเกรียงไกร
โอ้โหเสียงดังเลยไหมเออน่ะเห็นไหม
ไตอ่อน อ่า ขอบคุณมากค่ะ
ได้ข่าวว่าพี่จอยจะไปเยี่ยมที่โคกหนองโดนไปเยี่ยม
เดี๋ยวหนูจะไปแน่นอนให้หนูมีโอกาสก่อนให้หนูเก็บตังค์ก่อนให้หนูหายใจหายคอก่อนให้
สมาคม
เออ
เสร็จสับเรื่องนี้หนูไปแน่นอนหนูชอบ
ครับ อ่า
ผมฟังสำเนียงพี่จอยเนี่ยผมว่าอีสานใต้นะเนี่ย
เป็นคนลาวค่ะ
คนลาวเลยนะ ลาวเวียงเลยนะ
ลาวมุกดาหารตรง
เออว่า มุก
อีสาน โอเคยังไงก็คงได้เจอกันนะครับแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่หนุ่มสารยานะครับวันนี้พี่หนุ่มไม่ได้ตั้งกล้องก็เลยขอ
ครับขอบคุณครับครับ ครับตั้งกล้องตั้งกล้องครับ
ขอบคุณทีมงานทุกคนนะคะที่ช่วยประสานงานให้ครอบครัวของพี่จอยค่ะ
ออกหน้ากล้องหน่อย นะครับ
ครับอ่า
ครับผม ก็อีกคนนึงที่อยู่หลังกล้องก็คือป๋าโสพลนาวาอากาศโทโสพลสมเทศเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่อยู่เบื้องหลังของทีมงานตำรวจ
อยู่เบื้องหลังการทำงานปิดทองหลังพระครับ
นะครับ ก็วันนี้ท่านไม่สะดวกที่จะออกหน้ากล้องเพราะว่าหล่อเกินผมไม่ให้ใครออกหล่อเกินผมไม่ออกไปแล้ว วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เกรียงไกรพี่สนันพี่เพชรตะวันแล้วก็พี่อมรขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านขอบคุณพี่จอยขอบคุณพี่
ค่ะขอบคุณทุกคนค่ะค่ะขอบคุณ
ครับ
ครับ
น้องแจ็ค
โอเค
ผมครับผม
ด้วย
โอเค
สวัสดีครับ
ขอบคุณทีมงาน
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนครับ
ทุกคนค่ะขอบคุณมาก
ครับขอบคุณ
สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
โอเควันนี้ก็ขอบคุณจบไลฟ์สดไว้เท่านี้นะครับเคสหน้าถ้ามีการเรียกสอบน้องผู้หญิง
พี่ๆทุกคน
ซึ่งมันจะต้องมีสหวิชาชีพสอบร่วมด้วยเดี๋ยวเราก็จะมาติดตามเพิ่มนะครับ
ครับ
เคสนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีคร
ดีค่ะบ๊ายับาย
บ